สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้เดินทางมาแล้วหนึ่งแท่งนะฮะนะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์บอกว่าหากแท่งนี้เป็นแท่งเขียวนะฮะจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นของเรานะฮะผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวที่ใหญ่ไปเลยทีเดียวนะครับประกอบกับนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะฮะใครดูแล้วก็น่าจะมีเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้นะฮะด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้นแนวจิตวิทยาคือเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งหลายนะครับแล้วตอนนี้เนาะจากราคาปัจจุบันนะมากกว่าราคาค่าเฉลี่ยเยอะเลยทีเดียวนั่นก็หมายความว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้กำลังเริ่มเป็น pattern trend ขาขึ้นแล้วนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วเพราะว่ามันจะเป็นผลเรื่องของ demand effective มากกว่านะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวเกือบถึงศูนย์แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่านะฮะการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้กำลังจะจบนะครับกับกำลังจะกลายเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นฝั่งขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะตอนนี้ก็มีสัญญาณแล้วนะครับสัญญาณขาขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่แข็งแรงนะครับต้องรอนิดนึงเนาะเกือบทุกการเคลื่อนที่เลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดนะฮะ ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบแข็งแรงแล้วตอนนี้ก็จะมีแนวโน้มว่าลดลงนะจะด้วงด้วยนะฮะ demand effective เราจะเห็นได้ว่านะฮะแท่งเขียวที่เกิดขึ้นนะฮะก็มีการลดนะฮะลดลงของแรงซื้อนะฮะก็จะทำให้นะฮะแท่งเขียวนี้ก็ยังคงเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนะครับนะอยู่อาจจะจะอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งยังคงติดแนวที่เป็น resistance เดิมอยู่นะครับดังนั้นนักลงทุนโดยรวมก็จะเว้นวรรคไว้นิดนึงนะฮะก็คือนะฮะระแวงไว้นิดนึงหรือว่าบริหารจัดการพอร์ตนิดนึงนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มมันจะลดลงอาจจะด้วยนะ เอส แอล Cost หรือว่ามีการ clear position นั้นออกไปนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นลักษณะการเคลื่อนที่โดยรวมยังคงเป็น pattern trend ขาขึ้นที่เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในโซน ดี พี นะฮะยังไม่ได้โซนยังไม่ใช่ demand zone นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะสิบสองแท่งนะก็ประมาณ สามพัน กว่าจุดเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้อยู่แล้วนะครับว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกเพราะว่า Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องให้เขาทะลุเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงขึ้นไปก่อนเขาถึงจะแข็งแรงนะครับผลปรากฏว่าทะลุขึ้นไปแล้วยิงยาวเลยนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจจะเป็นเรื่องของนะครับ demand effective ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวจากลักษณะการเคลื่อนที่ตั้งแต่ต้น week นะฮะเดินทางมาตั้ง สามสี่ พันจุดนะฮะจะต้องมีบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้นะฮะเราก็จะต้องรอนิดนึงนะฮะเพราะว่ายังคงติดแนวเส้นจิตวิทยาหรืออ่ะโทษทีติดแนวเส้น resistance เดิมหรือหรือเรียกว่าเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็เนื่องด้วยนะฮะจิตวิทยาการเทรดเนาะนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับนะฮะกราฟเดินทางมา สองพัน กว่าจุดมันจะต้องมีนักลงทุนส่วนหนึ่งนะครับมีการเคลียร์ position หรือว่ามีการบริหารพอร์ตออกไปทำให้แรงซื้อที่เกิดขึ้นในตลาดนั้นลดลงนะฮะเราจะเห็นได้ว่าแท่งแดงๆเล็กๆสองแท่งนี้นะครับไม่ใช่เกิดจากแรงขายนะฮะมันเกิดจากการลดลงของแรงซื้อนั่นเองใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดอันนี้อยู่บทที่สองนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเริ่มชัดเจนขึ้นเพราะว่าเริ่มไต่เนินขึ้นแล้วนะครับก็เป็นรูปเนินอันนี้ก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะสัญญาณการเคลื่อนที่ก็อยู่ตั้งต้นตอนต้น week เลยนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงจริงนะครับแต่ตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วก็คงที่ตามกลไกของตลาดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ยังคงอาจจะลดลงบ้างนะครับนะฮะแต่ก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะนะใครเรียนไปแล้วนะฮะโมเมนตัมที่เป็นกลไกนะครับตอนนี้ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับลดลงบ้างแต่ยังอยู่ในแดนบวกนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องเบรกให้ชัดเจนแล้วสร้าง demand zone ให้ชัดเจนก่อนแล้วถึงค่อยตัดสินใจใน frame นี้นะครับใน time frame week นี้นะครับ time frame ที่สี่ชั่วโมงแต่เทรดใน time week นะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame จะต้องวางแผนให้ถูกนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนี้เกิดจาก Action Market ที่เราวิเคราะห์ไว้โดยรวมเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วเนาะ สิบสาม แท่งก็อยู่ที่สักประมาณ สองพัน จุดนะครับ เมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ให้เกิด demand zone ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์แล้วก็วางแผนกันไว้นะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดประกอบกับเมื่อวานนะครับ มีโซนซูเปอร์ทิ้งไว้เรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น demand zone อยู่ด้วยนะครับ จากราคาปัจจุบันนะโซนนี้เป็น demand zone แต่อย่าลืมนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันนะครับ แรงซื้อในตลาดค่อนข้างจะมีเยอะแล้วนะครับ ดังนั้น demand zone ที่เกิดอันนี้ก็ยังกึ่งๆแทบจะปลายปลายเทรนอยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าหากเราจะเทรดใน demand zone นี้จะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ พิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเขาเริ่มอยู่ปลายปลายแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดกว่านะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนเลยทีเดียวแต่ณปัจจุบันนะครับ เขาขอพักตัวแล้วหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า demand effective นะครับ ก็คือการลดลงของแรงซื้อนั่นเองนะครับ แปลว่าแท่งแดงๆพวกนี้ไม่ได้เกิดจากแรงขายอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวอาจจะมีตุ้มๆต่อมๆบ้างนะครับ แล้วก็ทยอยลดลงเรื่อยๆ ตั้งแต่การกระชากของกราฟเมื่อวานนะฮะ ก็คือมีการลดลงของแรงซื้อนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแรงซื้อไม่ได้เกิดเลยนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวอันนี้ชัดกว่านะครับ แท่งสีแดงๆที่เกิดขึ้นคือการปิด position ฝั่ง buy ของนักลงทุนนั่นเองนะครับ ไม่ได้เกิดจาก position ฝั่ง sell นะครับ ไม่ได้เกิดจากการเปิด position ของฝั่ง sell รู้ได้ยังไง เพราะว่าแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ ในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึง โดยการเคลื่อนที่เนี่ยมันอยู่ปลายเทรนนะครับ ก็มีการกระชากได้ไม่เยอะนะครับ ส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้ยังคงนะครับยังคงเป็นเรื่องของนะครับปัจจัยหมวดที่หนึ่งนะที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุป แล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับ ตลาดยังคงคาดการณ์ว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่ยังคงจะทรงตัวนะครับ และมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะครับ ในวันนี้นะครับมีโอกาสทรงตัวและอ่อนค่าลงดังนั้นนะครับ มีโอกาสเนาะอะไรโอกาสอีกแล้วนะครับ มาส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นนะครับ มีโอกาสที่จะย่อตัวลงนิดนึง แล้วมีโอกาสที่จะขยับต่อแต่เนื่องด้วยนะครับ ปัจจัยกระทบค่าเงินเขาขัดแย้งกัน แล้วก็อยู่ลักษณะที่เป็นปลายเทรนดังนั้น ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟวันนี้ก็ ไม่ไปไหนไกลนะครับ อาจจะย่อตัวลงแล้วก็ขยับขึ้นในกรอบเท่านั้นนะครับ แล้วก็จากราคาปัจจุบันนะครับ มันเป็น demand zone ที่ซึ่งที่แคบมากนะครับ ดังนั้นนะครับ กรอบการลงทุนนะปัจจุบันไม่ใช่ demand zone ที่ชัดเจนนะครับ ใครอยากจะเข้าออเดอร์ก็คือรอที่เป็นสัญญาณซูเปอร์แล้วก็เป็นในการเคลื่อนที่ระยะใกล้เท่านั้นนะครับ ก็จากราคาปัจจุบันนะครับ หากย่อตัวลงมาต่ำกว่านะฮะเอาเอาเล็กๆเนาะต่ำกว่าสักพันห้าร้อยจุดนะครับ ก็จะกลายเป็น เอส แอล zone แต่จากราคาปัจจุบันขึ้นไปอ้าวไม่มีนะครับ ไม่มีจุด resistance เราขยับต่อขึ้นไปอีกเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าจุด resistance เดิมแทบจะไม่มีเลยนะครับ อีกสักประมาณพันจุดดังนั้นให้เทรดใน time frame day วันนี้นะฮะ day นะครับเทรด time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะรายรายราย day นะฮะเทรดใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จากราคาปัจจุบันก็ขึ้นไปแนวทดสอบนะครับ สักประมาณพันจุดก็คือเส้น Bollinger ของเราก็พอเนาะนะฮะให้เคลียร์ทิ้ง Bollinger ของเราก็พอนะครับ เพราะว่าจากราคาปัจจุบันเนาะใครเรียนไปแล้วนะครับนะ สัญญาณที่เรียกว่า Sniper สิบสาม บี บี นะครับก็คือนะฮะเป็นสัญญาณการเข้าออเดอร์นะครับในช่วง demand zone สิบสาม บี บี แล้วก็จากราคาปัจจุบันนะครับก็ขึ้นไปสักประมาณพันจุดเองนะครับแต่จากราคาปัจจุบันย่อตัวลงมาต่ำกว่า พันห้าร้อย จุดอันนี้จะอยู่ในกรอบการลงทุนนะครับกรอบการลงทุนในวันนี้ส่วนกรอบ Money Management ก็ยังคงดึงยาวอยู่นะครับสำหรับกรอบ Money Management ก็ยังคงอยู่ที่สักประมาณ สี่พัน กว่าๆถึง ห้าพัน นะครับนะฮะส่วนกรอบการลงทุนอยู่ที่สักประมาณ สองพันห้าร้อย จุด ความเสี่ยงก็อยู่ที่สักประมาณประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบก็พอรับได้สำหรับการเทรดใน time frame ในใน day นะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ